นมเนี่ยมันมีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเขาอะไรเงี้ยมันจำเป็นจริงๆเพราะว่าเราแต่ละวันเราไม่สามารถที่จะ make sure ได้ว่าเอ้ยเด็กเขา กินข้าวแบบว่า ในปริมาณที่มันเพียงพอ ชอบพวกพาสต้าสปาเกตตี้ที่แบบเป็นซอสขาวซอสครีมอะไรเงี้ยคุณพายุก็จะชอบไข่เจียวชอบข้าวหมูทอดคือเขาจะชอบอาหารอะไรที่แบบว่าข้าวหมูจบแบบไม่ complex ไม่ complicate ไม่ดูแบบลกๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้ชอบทานอะไรแฉะมากแต่นี่ก็ชอบอะไรที่แบบ creamy สายฝอสปาเกตตี้พวกซอสขาวๆใส่ครีมชีสอะไรอย่างเงี้ยคาโบนาร่าอะไรอย่างเงี้ย น้อยมากค่ะน้อยมากค่ะแต่ว่าก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็นแนวกำกับไป
แม่ไม่ได้เข้าครัวสักหน่อย
ก็ใช่ไงแม่ก็ไม่ได้บอกว่าแม่เข้าครัว แต่ยามจำเป็นน่ะฉันก็ต้องทำนะฉีกหน้า ก็คือจริงๆก่อนที่จะมาเป็นแม่เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าเอ้ยทำไมต้องแบบเขาถึงซีเรียสกันเรื่องของนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของการเสริมสารอาหารด้วยนมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตอนนี้เรามาเลี้ยงเด็กเนี่ยก็คือเข้าใจละเพราะว่าเด็กอย่างเงี้ยสองคนก็ความชอบอะไรเงี้ยก็ไม่เหมือนกันแล้วก็บางทีก็แล้วแต่อารมณ์มันไม่สามารถที่จะแบบว่าคือถ้าเขาไม่ทานคือชมก็ไม่ได้บังคับลูกทานด้วยนะเพราะว่า คิดว่าถ้าวันหนึ่งเขาพร้อมเขานึกอยากทานเขาก็ทานเองซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนมเนี่ยมันมีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเขาอะไรเงี้ย มันจำเป็นจริงๆเพราะว่าเราแต่ละวันเราไม่สามารถที่จะ make sure ได้ว่าเอ้ยเด็กเขา กินข้าวแบบว่า ในปริมาณที่มันเพียงพอไหนจะเรื่องของสารอาหารอีกอะไรอีกอะไรเงี้ยเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันครบไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนมอะไรเงี้ยมัน ก็สำคัญละค่ะก็ต้องสารอาหารที่จำเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเขาในช่วงการเจริญเติบโตนี้ก็คือเรื่องของ MFGM แล้วก็ DHA อย่างเงี้ยในส่วนของนมผงอ่ะก็ สำหรับทั้งสองคนนี้ ก็ยังอยากให้เขาได้ ลากไปให้ยาวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยเพราะว่าเนาะการที่จะ control ให้เขาแบบว่ากินนู่นกินนี่แล้วก็ได้แบบสารอาหารให้แบบว่าให้ได้ครบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ยากอันนี้เราก็สบายใจว่าอย่างน้อยแบบว่าสิ่งจำเป็นสำหรับเขาอะไรเงี้ยคือเขาได้ใช่ไหมครับ
การดูแลอาหารลูกในแต่ละช่วงวัยดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับในช่วง 6 เดือนแรกนั้นนมแม่สำคัญที่สุดเลยถ้าหากว่าทานนมแม่ได้จะดีที่สุดส่วนเด็กๆที่รับประทานนมแม่ไม่ได้นะครับเราก็ควรจะเลือกนมอย่างเหมาะสมตามวัยครับอย่างเช่นนมสูตรที่1นั้นจะเป็นนมตั้งแต่แรกเกิดขึ้นไปเลยนะครับและนมสูตรที่2ก็จะเริ่มตั้งแต่6เดือนนมสูตรที่3หรือ4ก็จะเริ่มตั้งแต่1ปีขึ้นไปครับ ในช่วงขวบปีแรกนั้นนมจะเป็นอาหารหลัก แล้วก็จะมีอาหารตามวัยที่อายุ 6 เดือน หลังจากนั้นแล้วที่อายุ 1 ปีก็จะมีนมเป็นอาหารเสริมนะครับ อาหารหลักจะเป็นอาหาร 3 มื้อ 5 หมู่ที่ประกอบไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามินและเกลือแร่ครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเด็กๆนั้นมีอายุที่เปลี่ยนแปลงไป การเลือกอาหารตามวัย และก็อาหารที่เป็นนมในช่วงของขวบปีแรกอย่างเหมาะสม ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเจริญเติบโต และก็พัฒนาการอย่างเหมาะสมให้กับเด็กๆได้ด้วยครับในช่วงพันวันแรกของลูกนะครับหรือประมาณ 2 ขวบปีแรกนะครับเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากต่อพัฒนาการทางด้านสมอง หรือการพัฒนาในเรื่องของสติปัญญานะครับอาหารการกินในช่วงนี้มีความสำคัญมากเลย ถ้าหากว่าเราให้เด็กๆนั้นดื่มนมแม่ใน 6 เดือนแรกจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าหากว่าไม่สามารถจะรับประทานนมแม่ได้นะครับ เด็กๆก็ควรจะมีนมที่มีองค์ประกอบของสารอาหารต่างๆ ใกล้เคียงกับนมแม่ อย่างเช่นสารอาหารที่พบอย่างตัวของสารชีวภาพอย่าง MFGM นะครับหรือว่า Prebiotics แล้วก็ Probiotics ที่พบในนมแม่นั้น ก็จะพบได้ในนมผสมบางชนิดที่สามารถที่จะเติมเข้าไปในนมผสม หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจเป็นสูตรที่ย่อยง่ายๆ ก็จะเป็นสูตรที่มีการตัดทอนโปรตีนให้มีขนาดที่สั้นลง ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเรื่องของเด็กๆด้วยครับ ก็จะสามารถที่จะทำให้มีองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกับนมแม่ ซึ่งแน่นอนที่สุดจะทำให้เด็กๆนั้นมีพัฒนาการตามวัยใกล้เคียงกับนมแม่ และมีพัฒนาการตามวัยในช่วงของพันวันแรกอย่างเหมาะสมด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีสารอาหารบางตัวที่พบในนมแม่นะครับ แล้วก็มีการศึกษาทางการแพทย์พบว่ามีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของพัฒนาการของสมองของเด็กๆ โดยเฉพาะในช่วงของพันวันแรกของชีวิตนี่นะครับ อย่างตัวของ DHA เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งร่างกายไม่สามารถจะสร้างได้ แต่จะต้องรับประทานเข้าไป อย่างเช่น ถ้าหากดื่มนมแม่อยู่แล้ว รับประทานนมแม่อยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ หรือว่าจะเป็นนมผสมที่มีการผสม DHA ลงไป ส่วนเด็กๆที่รับประทานอาหารตามวัย หรือว่าอาหารหลังจากอายุ 1 ปีไปแล้วนะครับ ก็สามารถจะได้รับ DHA จากปลาทะเลน้ำลึก อย่างเช่นปลาแซลมอนนะครับ ปลาทูน่า
ต่างกันก็คืออย่างที่บอกคือคนนี้เนี่ยเขามีเรื่องของท้องผูกเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นตัวgentle care ที่แบบว่าย่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้คือเขาแบบอะไรก็ได้เลยคนนี้ <laughs> ธาตุแบบว่าเขาโอเคมากเลยนะคะระบบการขับถ่ายอะไรเงี้ยเขาดีค่ะก็เป็น Enfagrow A+ My Pro ใช่ไหมคะของพี่ฟ้ากล่องสีอะไร ของยูกล่องสีอะไร ม่วง เพื่อให้คุณแม่ไม่พลาดข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สิทธิประโยชน์อีกมากมายสำหรับคุณแม่ Enfa นะคะ กดสมัครเลยค่ะ Enfa Smart Club นะคะ ที่เว็บไซต์นะคะ หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Enfa Smart Club กับชมกันนะคะ